อ่ะทักทายทางวิดีโอต่อจากช็อตแรกที่บอกว่า กินข้าวสวยแล้วเดี๋ยวสิไปถ่ายบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ที่บรรยายภาพแต่ละหม่องแต่ละหม่องให้เบิ่งให้ฟัง แต่ก็ กินข้าวแล้วก็ได้ย่างลงไปส่งสายใหญ่ บันทึกภาพมาเรื่อยๆก็บรรยายมาเรื่อยๆจนว่าย่างมาฮอดสาขุดใหม่ข้างเถียงนา เลยมาไฮ่กกหว้า เลยย่างขึ้นสะเล ย่างมาต้นบักไฮ่ต้น ไฮ่กกขาม หน้าคูเพิ่นเชตปา สุดท้ายก็อัพวิดีโอบ่ได้คือเก่าเพราะว่า memory โทรศัพท์มันเต็มก่อน แต่ละไฟล์ก็เลยบ่สามารถอัพลงไลน์ก็ได้ลงไลน์ได้ ก็เลยต้องยอมลบไฟล์ทั้งเบิด แล้วก็มานั่งถ่ายทอดสด ทางไลน์สดๆจั่งซี้ล่ะบันทึกไว้ 2-3 นาทีแล้วก็อัพ 2-3 นาทีครับการทักทายพี่น้องไทเฮียน ผู้บ่ได้มานำปีนี้ เอาเป็นว่ามักห่มคอยห่มเนี่ย บรรยากาศดี ก็ดีแท้บุมักหม้องนี้ล่ะ อยู่ข้างหลังเนี่ยก็เป็นวิวของหน้าคูพุนเชตปา ทางพุ่นก็เป็น หน้าคูกว่า เนี่ย เติดนางเล่นอยู่นี่ห่มหม้องนี้ก็กำลังเย็นพอดี ก็ได้ถือโอกาสมานั่งเว้ากับพี่น้องไทเฮียนผู้ได้เปิดนั่งไลน์เบิ่งผู้ใดมานำผู้ใดว่างๆก็นั่งทักทายกันก็ นั่งฟังไปเด้อเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังดอกบ้านเฮาเป็นจั่งใดแหน่ เว้าเรื่องไร่เรื่องนาปีนี้บ้านเฮาตามที่ขับรถมาออกมาจากทุ่งนาจากบ้าน มาตั้งแต่เมื่อวานมาสังเกตเบิ่งทางบัดนี้บ้านเฮาเปลี่ยนไปหลาย ทุ่งไร่ทุ่งนาเปลี่ยนไปหลาย ข้างทุ่งข้างทางเคยมีต้นมงต้นไม้ทางเส้นเก่าๆ อิหยังเก่าๆเถียงไร่เถียงนาตั้งแต่ปู่ตาปู่ตามที่เคยเห็นแต่เป็นเด็กน้อยบ่ยัง บ่ยังเลย ตั้งแต่นาหน้าคำบอน นาหนองอีบังหวกเบิ่งทางขวาจั่งซี้เบิ่งนาหน้าท่า ไล่ขึ้นมานาตุ๊กตาไล่ขึ้นหน้า ขึ้นมานาพญาเชนเช่นหนองแล้วก็แล่นมานาเฮา นาแม่ป้าคำพรก่อนทางขวามือเนี่ยก็ เถียงนาแทบสิบ่มีละ ของผู้ใหญ่บ้านกำนันยังบ่มีเลย ก็มาของเฮานี่ล่ะก็เห็นผู้แก่ตือว่าเพิ่นก็มานั่ง พักอาศัยนำเฮานี่ล่ะยามเพิ่นมาไร่มานา แล้วสิถ่ายทักทายทีละ 2-3 นาที คุยกันไปเรื่อยๆเนาะ ก็ซั่นเดี๋ยวมันสิอัพบ่ได้อีก